สวัสดีครับผมอาร์ทปืนลมล่าสุด naraka bladepoint ฉลองครบรอบ1ปี เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยนั่นก็คือใบเฟิร์น พิมพ์ชนกที่มารับบทเป็นตัวละครคุรุมิในแผนที่ใหม่อย่างโฮโลลอตแล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมแจกรางวัลมากมายภายในเกมนะครับและตัวเกมนารากะจะเปิดให้เล่นฟรีวันที่ 19 ถึง 23 สิงหาคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันได้เลยครับแล้วเผื่อใครเล่นฟรีและติดใจอยากจะซื้อตัวเกมนารากะก็ลดราคา 50% ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 29 สิงหาคมนี้ครับแผนที่อัปเดตใหม่ล่าสุดอย่างเมืองโฮโลลอตด่านนี้มีความน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเพิ่มลูกเล่นต่างๆเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกับดักนะครับที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆบนแผนที่หรือแม้แต่อันตรายจากสภาพอากาศเพราะว่าด่านนี้แบ่งออกเป็นหลายภูมิประเทศเราอาจจะได้เจอทั้งพายุหิมะพายุทะเลทรายบอกเลยว่าวุ่นวายแน่นอนและคุณผู้ชมสามารถเข้ามาสำรวจด่านใหม่ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับมาช่วยกันเพิ่มยอดวิวหน้าเว็บไซต์หน่อยเพราะว่าถ้าครบ3ล้านคนตัวเกมจะปลดล็อกโซนสุดท้ายให้เราได้เข้าดูถ้าอยากดูว่าด่านใหม่เป็นยังไงไปดูได้ตรงนี้เลยครับโห นี่ครับนี่คือด่านใหม่เมืองโฮโลลอตเราสามารถกดเข้าไปยังเมืองต่างๆได้ด้วยนี่ครับโอ้โห อลังการงานสร้างดูได้จากหน้าเว็บเลยนะฮะใครสนใจสามารถกดเข้าไปส่องได้เลยนี่ไงอันนี้โซนเมืองลอยฟ้าฮะน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปลุยกันและแน่นอนครับผมจะใช้ตัวละครตามใบเฟิร์น พิมพ์ชนกนั่นก็คือคุรุมิคุรุมิหญิงสาวผู้มากับพลังแห่งการรักษาเพราะเธอสามารถร่ายคาถาเสกร่มวิเศษออกมาได้นะครับโดยร่มนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเองหรือใช้ในการวาร์ปเคลื่อนที่ และท่าไม้ตาย ultimate ของคุรุมิก็คือการกางอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ออกมาถ้าเราหรือเพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บเนี่ยถ้ามาอยู่ในวงแหวนนี้จะช่วยรักษาพลังชีวิตได้อะไรประมาณนี้เลย ตาแรกขอลุยโซโล่คนเดียวก่อนแล้วกัน ตัวละครเยอะมากอยากเล่นหลายตัวเลยอะแต่ว่าวันนี้เรามาเพื่อใบเฟิร์น พิมพ์ชนกฉะนั้นเราเล่นคุรุมิครับนี่ชุดเดียวกันเป๊ะเริ่มเกมมาก็ต้องหาอาวุธก่อนเลยเผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับ naraka bladepoint เป็นเกมแนวต่อสู้แอคชั่นผจญภัยผสมผสานความเป็น Battle Royale แต่ละเกมเนี่ยจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นมากกว่า 60 คนผ่านศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว skill ทักษะต่างๆมากมายหลายแขนงของแต่ละตัวละครทำให้เกมนี้น่าสนใจและเล่นได้ไม่มีเบื่อเลยครับล่าสุดอัปเดตด่านใหม่มาเมืองโฮโลลอตที่ยัดฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆเข้ามาในด่านเยอะมากถ้าให้ยกตัวอย่างสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือกับดักสุดโหดที่ซ่อนอยู่ในด่านนี่แหละหลายชั่วโมงก่อนหน้านี้ มาครับสัมผัสแรกกับด่านใหม่โฮโลลอต โอ้โหเกิดมา มีของเลย ไม่ต้องไปเดินที่ไหนไกลฮะโอ้โหปืนยงปืนใหญ่วิหารหรือพระราชวังทำไมมันใหญ่โตอลังการขนาดนี้ โว้ ของเยอะมากโว้ยนี่เหรอกับดัก แม่ มันเอาของวางล่อไว้ซะด้วย อาจ๊ะ <laughs> มานู่นแล้วมานู่นแล้ว โอ้โห ข้ามถนนนี่ต้องมองซ้ายขวาก่อนเลย <laughs> ผมอยากลองทดสอบ กับดักในด่านดูสักหน่อยว่าถ้าโดนแล้วมันจะรู้สึกยังไง เอาลองนิดนึงโอ้โหโอ้โห นี่ผมจะทำแบบนั้นไปเพื่อ ผมรู้แล้วเดี๋ยวตานี้ผมจะเกิดเมืองเหนือสุดเลยแล้วเราจะเดินทางลงใต้นะจะได้สำรวจหลายๆพื้นที่ โอ้ อุ้ยด่านสวยมาก โอ้นี่มันโซนภูเขาน้ำแข็งครับ ถึงว่าอากาศเย็นๆแสงพระอาทิตย์กำลังอัสดงสวยงามมากเลยอะ ไม่ใช่เวลามาชมหาของก่อน สุดยอดนี่แหละของดี ไปสำรวจดูข้างล่างหน่อยฮะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง อู้ เฮ้ย <laughs> ทานน้ำแข็งสไลด์ได้ด้วย วิ <laughs> เอาซะเย็นน่องแทนนะ ฟิวโอ้โหตูดชาแน่นอนอุ้ย มีคนมาสไลด์น้ำแข็งเล่นเหมือนกันว่ะ มานี่พี่มาตีกันกลางน้ำแข็งเนี่ย <laughs> ฟันไม่โดนฟันไม่โดนเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันอุ๊ยชุดเกราะเรายังไม่มีเลยเนี่ย โอ้โหมันบล็อกได้หมดเลย เฮ้ยพี่โหดเกินนะบางที ดาบคู่พี่ก็ไม่กลัวเลยเหรอ พี่จะบล็อกทุกดอกไม่ได้นะเฮ้ย
治愈师已经恢复。
มานี่ นี่เราวิ่งน่องปูดตั้งแต่เหนือลงใต้เลยนะเนี่ย ลานประลองกลางนี่แบบ สุดยอดความอลังการมากเลยฮะดูวิวซะก่อน โคตรสวยอะ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอลองของเล่นใหม่หน่อยนะ อยู่ข้างล่างนั้นไปขอลองนี่หน่อย ใช้ยังไงเนี่ยใช้ยังไงต้องมาด้านหลังฮะมาด้านหลังโอ้โหขี่ป้อมได้เลย ตายเถอะ ดอกสุดท้ายเรียบร้อยฮะเหลือนัดเดียว นู่นนี่ไง เต็มโอ้โหโดนไฟเผาตายฮะ โอ้โหเอาซะไม่อยากไปไหนเลยเอา <laughs> เฮ้ยโคตรโหดเลยตรงเนี้ย ตาย <laughs> อย่างชอบเลย โอ้โห ด่านสวยมากเลย ดูวังดูวิหารนะโอ้โหของ นี่มันขุมสมบัติชัดๆด้านหลังก็มีคนตามมาเอา โอ้โหนี่มันเกาะลอยฟ้าครับ ขอไปดูข้างบนหน่อยนะแต่ว่าวงมาแล้ววะ ไม่น่าทันครับเดี๋ยวตาหน้าเรามาเกิดเมืองนี้เลยอยากสำรวจข้างบนว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ อุ้ยวงต่อไปกลางวงมีหน้าไม้ไฟครับบนหอนั่นเลย โอ้ เจอกันอีกแล้ว ดูจากรอบๆด่านนี่คือไม่เห็นเลยนะ นี่มันกระโดดกันอยู่ข้างล่างเนี่ย อุ้ยโดน ตาย
想朋友吗？
<laughs> กระสุนหมดพอดี อ้าว นี่ไงมัวแต่เก็บของนับศพอะไรก็ไม่รู้เขาตายกันหมดด่านแล้วแชมป์แบบงงๆไปฮะ มาฮะเดี๋ยวตานี้เรามาสำรวจวิหารที่อยู่ตรงกลางด่านเลยที่ตามเมื่อกี้เราสำรวจไม่ทันนะสวยมาก อุ้ยตรงนี้ของดี
这个地方总是爱给我惊喜。
ว้าวดาบเวล3เลยเหรอ เสียงอะไรกิ้งกิ้งอยู่เนี่ย ว้ายตัวอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยยิงแล้วได้กุญแจ กุญแจไปไหนเนี่ยอยากไปดูเหมือนกันนะแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ของเล่นใหม่นี่อันนี้เป็นพายุลมหมุนที่ใช้ให้เราแบบกระโดดขึ้นที่สูงได้อะไรเงี้ยมันจะมาเป็นรอบๆนี่บอกโอ้ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่นี่โซนเมืองลอยฟ้าฮะเราจะไปสำรวจดูข้างบนว่ามันเป็นอะไรยังไง โอ้มีของอยู่ตามทาง ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ด่านสวยมากเลยโอ้โห อลังการงานสร้าง ไปฮะเราจะปีนไปให้ถึงยอดถ้ามันไปถึงได้นะ วู้ เฮ้ยจะตกจะตก <laughs> ไปแล้วอุ้ยข้างในเข้าได้ด้วย มันน่าจะเชื่อมต่อกับข้างในครับจริงด้วย ขึ้นจากข้างในก็ได้ ผมอยากรู้ว่าข้างบนสุดมีอะไรอ่ะ โอ้โหเอาตรงๆผมเป็นคนกลัวความสูงมากเลยนะเนี่ย เห็นแล้วมันเสียวอ่ะ กลัวร่วง แล้วลมนี่มันจะพาเราไปที่ไหนเนี่ยลองกระโดดดูอ้าวลมหาย มันไปด้านนู้นต่อได้ วู้ อ๋อไม่มีอะไรต่อแล้ว สุดแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าเสียวล่วงมากเลยนะเนี่ย อันนี้มีชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยของทองเต็มเลยอ่ะ อู้ข้างนอกสวยมากเลย แปลกฮะเมืองตรงกลางคนลงน้อยมาก นี่ถ้าได้นัวกันบนฟ้านี่น่าจะมันน่าดูครับ โอ้โห พายุทะเลทรายมาพอดีฮะแถวนี้ วิสัยทัศน์การมองเห็นแย่มาก อุ้ยตัวอะไรเนี่ย กิ้งกา โอ้ ยิงแล้วได้โซเจตครับ <laughs> อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงต้องตามเสียงไปฮะ นี่อีกตัวหนึ่ง อุ้ย เขามีแต่กิ้งก่าได้ทองเนี่ยอันนี้ยิงกิ้งก่าได้ของ อะไรวะเนี่ย ว้าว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  อะไรอะไรกันอะไร มาระยะไกลเหรอเอาปืนมาล่ะปืนมาล่ะ headshot ไป800 damage 800 damage อยู่ไม่สุขเลยอุ้ยมันยิงใครอ๋อมีคนกี่คนขวามือ เสร็จไปหนึ่งชาร์จดาบชาร์จดาบ มา โอ้โหอย่างเท่เลยมุมนี้แสงสวยมาก ว้า อุ้ยข้างในหัวกะโหลกนี่เหมือนมีของซ่อนอยู่ด้วย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอุ้ย เฮ้ยวงบีบแล้วเฮ้ยยังตีกันอยู่อีกไปแล้วฮะ มังกรมันเอากลิ่นปากมาเป็นอาวุธอีกแล้ว ปาดไปอีกหนึ่งแชมป์แบบงงๆ โอ้ยตานี้แมปเปิดมาอย่างนี้ขอเกิดเมืองตรังแล้วกัน <laughs> City of ตรังโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหเชิดสิงโตตุ้งแช่มาแต่ไกลเลย <laughs> ตาเอ๋โอ้โหมาเกิดกำแพงนอกเมืองเลยเหรอไปขึ้นไป ปีนไปลูกเมืองใหญ่ใช้ได้แต่ว่ายังไม่เห็นใครนะยังใจเย็นได้ฮะค่อยๆเก็บไปจะใจไม่เย็นกับไม่มีอาวุธเนี่ยแหละเฮ้ย อาวุธอยู่ไหนหมดเฮ้ย นี่ดาบคู่ก็ยังดีเว้ยเป็นอาวุธประจำกายเลยฮะชอบมากดาบคู่อุ้ยหอกก็ดีหอกโจมตีไกลได้ แหลมมาก มา พร้อมบวกพร้อมบวกตอนนี้ ของในตัวนี้เอาเรื่องระดับหนึ่งแล้ว เฮ้ย เอ๊ะแหน่มาเงียบๆมาเงียบๆอาวุธเพียบนะจ๊ะ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีลงไปทำไมมานี่มานี่มานี่ว้าวว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเรื่องไอ้ตัวนี้ถ้ามันพลิ้ว ว้าวดาบผู้เวล2ฮะโยนอาวุธเก่าทิ้งไปเลย เฮ้ยได้ยินเสียงคน ใช่หรือเปล่า เฮ้ยจริงด้วยโอ้โหมันยิงไรเฟิล มานี่ ของพี่มันแรงไงน้องอุ้ยอุ้ย ของใหญ่อะชอบไหมฮะ ไปฮะไปสำรวจเมืองหน่อยดีกว่าเฮ้ยใครมาอีกแล้วโอ้ย โอ้โหตีนหนักเหลือเกิน เสียงหลงเลย โดนเตะทีเดียวเสียงหลงเลยอยู่เหรอยังอยู่เหรอ แหมมาลอยหน้าลอยตา จะตายแล้วก็ยังไม่ถอยไปปั๊มเลือดอีก ยังมากระโดดตามหยองหยองอยู่ วะนี่หรือเมืองตรัง บรรยากาศน่าอยู่นะเนี่ยแต่ว่าแห้งแล้งไปหน่อย ว้าว ยังไงยังไง วู้
不能只依靠阴阳术，对吧？
มันเอาเรื่องจริงๆเลยดาบคู่นะฮะ ฟันจนดาบทู่แล้ว เหลาก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนอีกแล้ว รำคาญนะเนี่ยลำเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดูมัน ท่านเทพเจ้า หุบปาก ปากเหม็นน่ะเขาตามผมมาปะเนี่ย เฮ้ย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 มาดิ มา ง้างปืนรอแล้วเนี่ยมาดิมา โอ้ไม่กล้านี่มาลงมาดิ
带着本小小手下是你的荣幸。
วู้ อะไรอีกแล้วเนี่ย มังกรอีกแล้ว มันอะไรกันนักกันหนาเฮ้ย อุ้ยเขามีปืนเวล3เฮ้ยโอ้ยพ่อหนุ่มหัวมังกร ฉันจำนายได้นะเฮ้ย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  โอ้ยอุ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว โอ้ยโอ้โหโดนลุม2-1ไม่เอาดิ2-1ไม่เอา ขอลองไรเฟิลระยะไกลหน่อย อุ้ยเต็มหัวเลย
天才的一击。
永劫将至。
จะยิงเขาตายไหมเนี่ยวันนี้ นี่ไงจะตายแล้วตัวนั้นขอหน่อย อุ้ยไม่โดนเหรอ ออกมาออกมาเขาอยู่ในเต็นท์น่ะไม่ไหวแล้วขอมานัวในนี้เลยละกัน โอ้โหเขาอยู่กันได้ยังไงในนี้3 คนโอ้ย โอ้ยพื้นที่แคบแคบเกินแคบไปใจเย็นๆ ออกไปกันก่อนก็ได้เฮ้ย เราออกไปตีกันข้างนอกดีกว่าไหม โอ้ เฮ้ยโอ้โห มันมากันเรื่อยๆเลยฮะ โอ้ มังกรนี่ก็เอาอีกแล้วนะเฮ้ยโอ้โห เขามาอีกแล้ว มาตายกันให้หมด อย่าหือกับซามูไรไฟเข้าใจไหมกินลูกแพรเพื่อเพิ่มพลังการโจมตีและป้องกัน120 วิเอาเลย โอ้โหนุ่นแปลงร่างเป็นยักษ์ตีกันนู่นนะ ผมจะไม่ไปใกล้แน่นอนอุ๊ยมี airdrop ครับไปเก็บของกันนะ ว้าว สุดยอดอุปกรณ์จุดพลุไฟ <laughs> ไอ้สองคนข้างหน้านี้บอกเลยว่าแตก จะยิงแล้วนะ จะยิงแล้วนะ มาเด้มา เหลือกี่คนเนี่ยเหลือคนเดียว อ้าว <laughs> เอาอีกแล้วเป็นอย่างนี้อีกแล้วชนะแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ naraka bladepoint ถ้าใครอยากเล่นเขาเปิดให้เล่นฟรีตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 23 สิงหาแล้วก็ลดราคา 50% ถึงวันที่ 29 สิงหาเลยครับใครอยากเล่นห้ามพลาดครับแล้วล่าสุดได้ใบเฟิร์นมาเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหน่าเล่นกว่าเดิมอีกโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe และแชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time เจอกันใหม่คลิปหน้า